คุณผู้ชมคะยุคนี้จะว่าเป็นยุคข้าวยากหมากแพงก็ไม่ผิดนะคะเพราะว่าขโมยขโจรเยอะเหลือเกินค่ะลักขโมยแม้กระทั่งถ่านฟืนน้ำดื่มน้ำมันด้วยนะคะทางฝั่งผู้เสียหายเขาบอกว่าโจรรายนี้น่าจะขโมยสิ่งของที่กล่าวไปเมื่อสักครู่เอาไปทำหมูกระทะค่ะ โอ้โหนี่ชัดเจนนะคะ
ครับ
วงจรปิดภายในร้านขายของชำแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทราคุณผู้ชมคะบันทึกภาพคนร้ายเป็นชายเดินเข้ามาขโมยน้ำดื่มหนึ่งแพ็คแล้วยังเดินไปหยิบถุงถ่านสีดำอีกหนึ่งถุงก่อนจะรีบออกไปทีแรกเนี่ยนึกว่าคนร้ายจะหนีไปแล้วนะแต่ไม่ถึงห้านาทีกลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมเพื่อนก่อนที่จะวิ่งไปข้างร้านดูดน้ำมันรถซาเล้งอีกค่ะ
อืม
โดยหัวขโมยรายแรกยังได้หยิบขวดเปล่าภายในร้านเอาไปใส่น้ำมันด้วยนะซึ่งหลังจากได้น้ำมันไปแล้วโจรทั้งสองก็มาหยิบถุงถ่านไปอีกคนละหนึ่งถุงก็คือก่อเหตุเรื่อยๆในช่วงเวลาใกล้เคียงกันตอนแรกเจ้าของร้านเขาก็เข้าใจว่าอ้าวเดี๋ยวก็คงไปแล้วแหละสรุปโอ้โหขโมยเยอะมากเจ้าของร้านบอกว่าตอนนั้นเนี่ยไม่รู้ว่ามีของหายกระทั่งเจ้าของรถซาเล้งที่จอดอยู่ข้างร้านมาขอดูกล้องวงจรปิดเพราะว่าน้ำมันรถเนี่ยหายไปเกลี้ยงถังเลยเจ้าตัวก็เลยเปิดดูก็มาถึงบางอ้อค่ะภาพชัดเจนว่ามีวัยรุ่นเป็นชายสองคนเข้ามาขโมยของที่ร้านก่อนที่จะไปก่อเหตุขโมยน้ำมันจากรถซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าโจรกลุ่มนี้ลักขโมยไปทำไมน้ำดื่มหนึ่งแพ็คถุงถ่านสามถุงน้ำมันอีกหนึ่งขวดถ้าจะเอาไปก่อฟืนกินหมูกระทะก็เข้ามาขอกันดีๆก็ได้ไม่ต้องมาทำแบบนี้
ครับ อืม โอ้ แม้แต่น้ำดื่มยังขโมยของเขาเลยอ่ะ
อืมคือขโมยแทบจะทุกอย่างอะค่ะคือฟืนอะมันราคาไม่ได้แพงไงเขาก็เลยคาดการณ์ว่าสงสัยเอาไปทำหมูกระทะแน่เลยทีนี้เจ้าของร้านบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยก็ยังไม่ได้แจ้งความนะแต่ว่าอยากจะเตือนร้านค้าให้ระมัดระวังเก็บข้าวของให้ดีอย่าคิดว่าไม่มีขโมยเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นี่แค่ฟืนยังเอาไปเลย
อืมอ่ะไปที่เชียงใหม่กันบ้างครับคุณผู้ชมยังอยู่เรื่องการขโมยขโจรนะครับ การโจรกรรมต่างๆแต่ต้องเรียกว่าเป็นโจรมารยาทดีได้หรือเปล่าไม่รู้เขาเขียนข้อความนี้ทิ้งเอาไว้อ่ะ
เขียนว่าอะไรนะ
อาจจะอ่านยากนิดนึงนะตัวหนังสือเล็กแล้วเขียนภาษาไทยเหมือนไม่ค่อยแตกเท่าไหร่
ค่ะ เออเหมือนคำขาดไปน้อย
อ่ะแต่ลักษณะอ่ะ
อืม
คือเขียนประมาณว่าขอโทษครับผมไม่ได้กินข้าวอะไรประมาณนี้
ค่ะ
โจรรายนี้พฤติกรรมของเขาก็คืองัดหน้าต่างของร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าในพื้นที่ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่เข้าไปขโมยของ เข้าไปงัด ตรงเหมือนกับตู้แคชเชียร์เนี่ยนะครับลิ้นชักเก็บเงินน่ะค่อยๆเลยนะใจเย็นมาก ได้เงินไปประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ เนี่ยจังหวะเนี้ยดูนะคือแบบ ชิลมากเลยอ่ะค่อยๆทำดูค่อยๆส่องค่อยๆหยิบ ไม่ได้แตะทรัพย์สินอื่นนะครับไม่ได้แตะสินค้าในร้านด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาทางเจ้าของบอกว่าเปิดร้านมานานสองปีเพิ่งจะโดนโจรมางัดเป็นครั้งแรกแล้วเชื่อว่าครั้งนี้เนี่ยโจรรายนี้น่าจะเตรียมการมาเป็นอย่างดีพอสังเกตเห็นไหมครับมีการสวมถุงมือแล้วเตรียมไฟฉายมาด้วย ส่วนที่เขียนจดหมายขอโทษตอนแรกตัวเองก็เกือบใจอ่อนนะแต่ว่าก็ต้องแจ้งความเพราะไม่อยากให้ไปก่อเหตุสร้างความเดือดร้อนให้ใครอีกครับ
พาคุณผู้ชมไปดูอีกสักจังหวัดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเห็นผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวคนนี้ไหมคะอยากจะให้จับตาดูพฤติกรรมของเธอให้ดีเลยล่ะค่ะเพราะว่าเนียนจริงๆทำทีเข้ามาเลือกซื้อเสื้อผ้าภายในงานประเพณีบุญเบิกฟ้าที่งานกาชาดจังหวัดมหาสารคามก่อนที่จะนำกางเกงมาพาดไว้ที่มือ
อืม
แล้วหันหลังหลบกล้องเนี่ยค่ะมุมนี้เลยเนี่ยค่ะดูทันกันไหมคะ
วิ
หันหลังหลบกล้องปั๊บม้วนกางเกงใส่ถุงพลาสติก
เนี่ยเหรอ เอ้า นี่คือขโมยไปแล้ว
ขโมยไปแล้วเรียบร้อยไวมากจริงๆเดินออกจากร้านไปแล้วนะคะเจ้าของร้านเสื้อผ้าเขาก็ยังไม่ได้แจ้งความค่ะแต่ได้นำคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัยและเปิดโอกาสให้กับน้องผู้หญิงในคลิปน้องถ้าน้องเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยเอาของมาคืนเถอะหรือว่าจะมาจ่ายเงินก็ได้พร้อมกับบอกว่าผู้ก่อเหตุอายุยังน้อยถ้าเลิกเป็นโจรได้ก็ขอให้เลิกอย่าทำแบบนี้เลยเพราะคนที่เดือดร้อนเนี่ยก็คือผู้ปกครองคนเราค้าขายของหายไป สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทกำไรก็แทบจะไม่เหลือแล้วไหนจะค่าเช่าที่ค่าลงทุนช่วงนี้ขายยากตามสภาพเศรษฐกิจอย่ามาซ้ำเติมกันแบบนี้เลยนะคะให้ดูพฤติกรรมอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมเนี่ยค่ะจังหวะเนี้ย
อืม ครับ เร็วมากเลยนะ
คือม้วนฟุบฟุบฟุบเข้ากระเป๋าเรียบร้อยนี่
แต่กล้องวงจรปิดผมว่าเห็นหน้าชัดเจนพอสมควรนะ
ค่ะก็ถ้าเกิดใครที่เป็นคนใกล้ตัวนะอาจจะต้องรู้จักบ้างแหละเตือนกันหน่อยคือเจ้าของร้านเขาก็ให้โอกาสแล้ว
ยังไง เออ เอามาคืน
ไม่อยากให้เดือดร้อนถึงพ่อคุณแม่เอามาคืนหรือมาจ่ายตังก็ได้นะคะ
อืม ครับ